ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดี พี่น้องทุกผู้ทุกคนแล้วก็ FC นะครับ ผ่านไปเรียบร้อยนะครับ อันนี้ คือนะครับชุดสรุปล่าง นะ ชุดสรุปล่าง สรุปไป3หางนะ3หางแต่ว่า ตัวที่ไม่ได้เน้นให้จริงๆก็เน้นอยู่นั่นแหละที่เห็นปากกาสีแดงขีดเส้นใต้ใช่ไหม แต่มาเน้นใหม่อีกทีหนึ่งก็เป็น3หางกลัวมันจะเยอะ ไปนะครับกลัวมันจะเยอะไป ก็มาเน้นให้อีก3หางก็91 12 52แต่เขาออกที่51นะครับ สำหรับเลขล่าง นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ อันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับ ดวงของพี่น้องอย่างว่าแหละ อยู่ที่ว่า ความรักความชอบเนาะของแต่ละคนนะครับ แต่ตัวเลขที่จับไว้ให้นะครับ มันก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับยังพอไปได้นะครับ มันเป็น51นะครับสำหรับเลขล่างเนาะ แล้วก็3ตัวบนนี้นะ3ตัวบนนะครับ พลาดไปอย่างน่าเสียดาย นะครับไม่มีตัวไหนที่ใกล้เคียงเลย แต่ถ้ามาดูกันนะครับว่าหลักร้อยหลักสิบ หลักสิบผมตัดศูนย์เห็นไหมตัดศูนย์ออกนะครับ แล้วหลักหน่วยมันก็มีศูนย์อยู่2สูตรนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่อีกทีหนึ่งเนาะ หลักร้อยมีเลข7อยู่ก็คือ6712อันนี้ก็คือสูตรหลัก ตัวเนี้ย ไอ้6712สูตรหลัก แต่สูตรที่เอามาเสริมนะครับแล้วมันก็ชนกันที่1กับ2มันก็พลาดไปนะ สูตรหลักก็คือตัวนี้แต่หลัก10สูตรหลักคือตัวนี้แล้วผมตัดศูนย์ แล้วมันไม่มี ใช่ผมตัดศูนย์ออกนะ หลักหน่วยนะครับ อันนี้สูตรหลัก แต่สูตรหลักไม่เข้านะครับมันมาเข้าสูตรรองนะ สูตรที่ว่ามันออก700เนาะ แต่ตัวจับไม่ถูกเลยนะ ถูกก็ถูก ไม่ถูกก็ว่าไม่ถูกนั่นแหละ แล้วก็มาพูดถึง เจ้าสูตรนี้นะครับ ว่าตัวไหนเด่นสุด นะครับ7 7แต่อันนี้8กับ3ไม่มานะ7กับ7 7 7เนี่ยเดี๋ยวจะมาลงต่อนะครับ มาไล่เรียงกันดูนะครับมาไล่เรียงกันดู อันนี้ ก็เป็น2ตัวบนนะครับมันไม่ถูกอย่างว่าแหละมันมา เลขล่างเนาะ1551เพราะว่า ไอ้5 6 7มันเด่นสุด นะครับ5 6 7มันเด่นสุดก็3 5 8 7อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็มาถึง เจ้าพระเอกของช่องเจ้าพระเอกของช่องนะครับ ชุดโครงสร้าง ถ้าใคร ได้ ซื้อยังไงก็ได้นะครับให้อยู่ภายในนี้ เราเรียกล่าของเราเราก็สรุป มันก็มีอยู่นะไอตัว51เพราะว่าจับยังไงก็ได้ผมจะไม่ยอม จับออก จากเจ้าชุดตัวเนี้ย ชุดโครงสร้างนี่ มันมี51นะครับแต่ว่าตัวเน้นของเราจริงๆก็ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้3ตัว นะ51มันก็ ว่ามันมีในชุดโครงสร้างนะครับโครงสร้าง คือพระเอกของเราอยู่แล้วนะครับตัวเด่น นะครับเด่นประจำงวดก็คือ5 6 7นะ5 6 7เด่นประจำงวดผมจะเขียนไว้ แบบนี้นะครับ ไอชุดพิเศษนะครับ4ชุด มันเป็น01 91 45 57ใช่ไหม มันออกที่00 51นะครับ ผิดไปแต้มหนึ่งงวดก่อนก็เหมือนกัน งวดก่อนรู้สึกว่าจะให้เป็น7887นี่แหละแล้วมันออก97นะครับเฉียดไปแต้มเดียวแต้มเดียวตลอดนะไอ้4ชุดเนี่ย เฉียดแค่แต้มเดียวนะครับ คู่ชุดบนล่างพิเศษ4ชุดนะครับ งวดที่แล้ว ถ้า หลายท่านก็น่าจะเห็นอยู่ ในไลน์ หรือว่าในกลุ่มหรือว่าใน YouTube เรานั่นแหละ ผมก็ลงให้นะครับ แต่ว่ามันก็พลาดไปแต้มหนึ่งงวดนี้ก็พลาดไปแต้มหนึ่งนะให้0 0 1มันออก0 0 นะครับ แล้วก็มันมีอีกสูตรนี้ <coughs> มันคล้ายๆว่าเป็นสูตรวิ่งนะครับสูตรวิ่ง3สูตร วิ่งหลักร้อยวิ่งหลักสิบวิ่งหลักหน่วยนะครับ8 6 3นะครับอันนี้ก็คือมาตรงนะ8 6 3มาตรง แล้วก็2 0 9มาตรง7 7 9มาตรงแล้วงวดเมื่อกี้ เราทำออกมานะครับ0 1 0แล้วก็2 7นะครับ มันออกที่700ก็ มันเป็นต้นไป ตอนที่ผมลงนะครับก็บอกอยู่ว่ามันอาจจะไม่ปักหลักครับอาจจะไม่ปักหลัก นะ เดี๋ยว ก็ ต้องมาลงกันต่อนะครับ ว่า งวดนี้มันจะมาตัวไหนนะพี่น้องก็ย้อนดูคลิปเก่าก็ได้หรือว่าจะทำไปล่วงหน้านะครับ ไม่เป็นไรเนาะ ก็ น่าจะมีแค่นี้นะครับ น่าจะมีแค่นี้ เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ จะมาลงไอ้เจ้าตัวนี้ก่อน ว่ามันเป็น อะไรล่ะเรียกว่าเป็นพระเอกของช่องอยู่แล้วล่ะแล้วก็ พี่น้องก็เห็นอยู่แล้วว่าเป็นยังไงนะครับ แต่เบิ้ลเราไม่มี00นะ ถ้าเบิ้ลนะครับเบิ้ลไม่มี00เลยนะครับ1 1 2 2 3 3ไม่มี55มันเป็น4 4 7 7 8 8 9 9วันนี้ติดเลขเบิ้ลเยอะครับ แต่เราไม่มี00ก็ ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ ยังถือว่าโอเคอยู่มันยังติด เลขล่างอยู่นะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับคงจะเป็น ชุดโครงสร้างนะครับให้พี่น้องไปเลือกไว้ในใจ แล้วก็ไปคำนวณสูตรของแต่ละท่านนะครับแล้วก็เอามาเทียบ ว่าตัวไหนมันจะอยู่ในใจมั่งอะไรมั่งซื้อยังไงก็ได้นะครับให้มันอยู่ภายในเนี้ย ถูก แน่นอนแต่มันเยอะ36ตัวนะครับ36ตัวเราจะคัดออกมายังไงแค่นั้นแหละ นะ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะลงโครงสร้างตัวนี้ให้แล้วก็ พี่น้อง ก็ไปตัดไปคัด ไปเอาไปจับกับสูตรหลักของพี่น้องเองว่ามันจะชนกันที่ตัวไหน นะ คลิปนี้มาทักทายนะครับบางท่านก็ได้บางท่านก็ไม่ได้บางท่านก็ ซื้ออยู่นะไอ้ มันก็เป็นตลกขำๆนั่นแหละไอ้สูตรเนี่ยที่ผมทำ นะครับ สูตร เลข3ตัวนะครับ อย่างว่าผมก็ในคลิปผมก็บอกว่า มันอาจจะเป็น มันไม่อาจจะมาตรงได้ นะครับอาจจะเป็นแค่ตัวโต๊ดแล้วก็และหรือ ถ้ามันเดินต่อนะครับ ถ้ามันเดินต่อเราก็อาจจะโชคดี ผมก็บอกไว้ ประมาณนั้นซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้หรือดู ไว้เพื่อเป็นแนวทาง นะครับ ก็โอเคนะเดี๋ยว คลิปหน้าจะลงชุดโครงสร้างแล้วก็มาลงไอ้เจ้าตัวนี้ให้ก่อนว่ามันจะ ไปในทิศทางเดียวกันไหม นะครับก็โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ